ปิดเทอมอยากไปเที่ยว ไปทะเลเล่นน้ำ แช่บับเบิ้ล เดินเล่นรับลม ปิดเทอมนี้ที่ปราณบุรี
เราจะไปไหนกันคะ
พี่ขา
ไป
<laughs> ไปจังหวัดอะไร
ปราณบุรี
ปราณบุรี
Blue Lotus รีสอร์ท
วันนี้ ใช่ค่ะ วันนี้เราจะไปปราณบุรีนะคะ พักที่ Blue Lotus เด็กอยากเล่นน้ำแย่แล้วว่า ไปถึงแล้วก็เดี๋ยวดูนะคะว่าจะเป็นยังไง
เอ๊ะสระว่ายน้ำส่วนตัวของเราใหญ่ไหม
ไม่รู้ค่ะ ยังไม่เคยไปเลย ครั้งแรกเลยค่ะ
ต่างต้นทางคืออะไร ไฟก็ไม่เหมือน ตอนนี้อยู่ร้านครัวอะไรนะป้าชลิน ร้านครัวป้าชลินเป็นร้านอาหาร ทะเล ตาม Google มา อ่านข้อมูลมา
อ่าฮะ
บรรยากาศดีนะ มีนี่ด้วย
แต่เราก็ไม่ได้ คือเขาอยู่ใกล้ทะเลนะคะ เออมองไม่เห็นไม่เห็น
เราไม่ได้เห็น แต่ใน Google รู้ว่าอาหารอร่อย
อ่าฮะ
ก็เลยมาลองดูแล้วเราก็ไม่เคยมาเหมือนกัน
ค่ะเดี๋ยว
นี่เดินออกมาร้อน
ลืมของทีนี้ก็ขี้เกียจเลยนะเนี่ย
อ๋อ ใจ
อ๋อเรียกได้ใช่ไหม <laughs> มีไหมเผาเจอไหม ดอกบัวสีฟ้า
มีแต่ดอกบัวสีม่วง
พรุ่งนี้ห้องโถงค่ะ เป็นสระต่อค่ะ น้ำต่อ
เอ๊ะสระใหญ่นี่ต้องไปตรงไหนคะ
ต้องต้องไปใกล้ๆกับสระว่ายน้ำเออสระตรงใกล้กับห้องอาหารกลางวัน
ก็คือเดินไปได้เลย
ใช่ค่ะ ต้องก็คือผ่านหน้าล็อบบี้แล้วค่ะเลี้ยวขวาเดินตรงสุดทางเลย
ไม่ไกลใช่ไหมคะโอเค
ไม่ไกลค่ะ เหมือนจะ
<laughs>
steam ไปเลย
เตียงใหญ่เลยนะนี่
เอารีวิวสิ
พักผ่อนมีความสุขนะ
รีวิวสิคะ
ครับ
คะขอบคุณค่ะเดี๋ยวกระเป๋าตามมานะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ว้า
ดีนะเนี่ย
ว กระโดดเลยไหม
โหลดเลยนะ
ยัง
ทำไมอ่ะ
<laughs> แดดปะ
ทำไมโหมี อ่างอาบน้ำด้วย
อืม นั่นไงที่เราจะไปตีฟองตรงนั้น อืม
ลงเลยนะ
แต่หม่าม้าอยากดูสระไปสระใหญ่นะ อยากเห็นทะเลไม่ใช่อะไรหรอกมายังไม่เห็นทะเลเลยนะคะเนี่ย เขามีกระเช้าให้ด้วยเราเลยเอามาแช่ตู้เย็นกระเช้าผลไม้ค่ะ มีไดร์เป่าผมค่ะ
ห้องน้ำใหญ่มาก
อือฮึอืมสำรวจสิ
ดูตรงนี้ก่อนเถอะ
ว้าวโห ใหญ่สะใจมากเลย ออกประตูนี้เปิดไปได้เลยเปิด
เดี๋ยวนอน เดี๋ยวเราพอจะนอน ในห้องน้ำนะครับ
นี่ โอ้
ดีมากเดี๋ยว
<laughs>
มาก็บิ้วเก่ง
ทริปลูกอะเนาะ
เราเดินไปดู
สระใหญ่
อะไรก่อนเนาะ
เรากำลังจะเดินไปทะเลค่ะ
ทะเล
มาแล้วยังไม่เห็นทะเลเลยค่ะ ที่พัก Blue Lotus นะคะ แบบใหญ่มากค่ะ ถ้าจะไปไหนทีก็ต้อง
แล้วก็ทางเดินก็แบบดีที่จะไปทะเลนะคะ
อือฮึ
มันล่มดี
ใช่ มันร่มดี ไม่ร้อน จะไปไหนก็คือต้องเรียกเรียกรถกอล์ฟอย่างเดียว เพราะว่า กว้างมากจริงๆเลยค่ะ
สบาย
ทริปของเจ้าตัวเล็กนะคะ ทริปนี้ก็จะให้เจ้าตัวเล็กเป็นคนรีวิว
นั่นไง
ซะเป็นส่วนใหญ่ โอ้ยเห็นทะเลแล้ว
ตามทางเดินนี้ไป
อือฮึโอ้เรามานี้ไฟดับค่ะ เป็นวันที่โชคดีสุดๆ ไฟดับก็เลยมาเดินเล่นก่อน
หนูเห็นน้ำทะเล
ถึงทะเลแล้ว
เดี๋ยวหนูขอเล่นทั้งสองสระเลยนะ
โอเค เห็นทะเลแล้วจ้า ว้าว ว้าว ที่นี่ปราณบุรีนะคะ นี่คือมองมาจากทะเลฝั่ง โอ้ลงทะเล
เฮ้ยเย้ ผมพานะ นอน เฮ้ย
ดีมากลูก very good
ใครแกล้งฉัน เอ๊ะหมามาหนึ่งแต้ม
สมมติว่าเราจะมาเก็บใบไม้นะคะ เรากำลังจะไปสระใหญ่ค่ะ
ไฟยังไม่มาเราก็หา
อะไรครับ
อ่าหาอะไรทำก็คือการเล่นน้ำไม่งั้นมันร้อน
เล่นวนไปค่ะ ให้สมกับการรอคอย
ใช่ค่ะ
อุปกรณ์ค่ะ มากับเด็กก็จะเยอะๆหน่อย
ไม่มีใครช่วยถือเลย
<laughs> บรรยากาศนะคะ เงียบสงบมากเลยค่ะ
ดีเนาะเงียบไม่ค่อยมีคน
ชอบชอบค่ะไม่มีคนที่นี่ปากน้ำปราณ
รดน้ำต้นไม้
วิดีโอ
โยนมาให้หนู ไม่ได้
สบายจริง
อื้อหือนางแบบวิดีโอจ้ะ นี่คือตลาด
นี่คือตลาดของเรา
ๆเยอะมาก
เขาเรียกว่าตลาดอะไรอ่ะ ใครรู้ว่าตลาดนี้คือตลาดอะไรนะคะ คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ เอาแค่อันเดียวก็พอ
หนู วันนี้เราจะไปกินข้าวทานข้าวที่หน้า สระว่ายน้ำนะคะ
อือฮึ ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆ
กำลังจะไปทานข้าวเช้าค่ะ เดี๋ยวปั่นจักรยานไปค่ะ ใส่ถุงมือด้วย มาดูของหวานก่อนเลย โอ้ ครัวซองน่ากินมาก โอ้ยน่ากิน
ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นค่ะ
สองจานนะจ๊ะ เมื่อกี้ก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะ มีข้าวไข่เจียวนะจ๊ะ เดี๋ยวต่อด้วยครัวซองนะจ๊ะ พอยังจ๊ะ
แล้วก็ถ่ายรูปไปด้วยนะ
เนี่ยถ่ายรูปไปด้วยอ่ะฮะ แต่หมาม้าอยากได้รูปบ้างตอนเนี้ย <laughs> ฟองมันกำลังตีเลยอะป๊าป๊า
เร็วของหนู
เสร็จแล้ว
ไม่ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
เสร็จแล้ว <laughs> โอ้